เด็กชายคนนี้ล้อเลียนตำรวจ จากนั้นเขาก็ทำท่ามือบางอย่าง และกลายร่างเป็นนกอินทรีบินขึ้นฟ้า เขาบินตรงไปยังโรงเรียน แล้วกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งทำให้นักเรียนตกตะลึง มีนักเรียนคนหนึ่งอยากเรียนเวทมนต์จากเขา และเขาก็ยอมรับ เขาพาเด็กคนนั้นไปยังทุ่งแห่งหนึ่ง จากนั้นทำท่ามือหลายท่าติดต่อกัน จนเกิดรอยแยกชั่วคราวระหว่างหินยักษ์สองก้อน พวกเขาเดินเข้าไปในรอยแยกนั้นและหายตัวไป เด็กชายวางดาบลงบนโต๊ะ แล้วเริ่มสอนวิธีการแบ่งร่างดาบให้ดู มีคนหนึ่งหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปการสอนเวทมนต์ เด็กชายบอกว่าถ้าเขาเรียนสำเร็จจะรับเป็นศิษย์อย่างเป็นทางการ จากนั้นเขาก็ทำท่าทางซับซ้อนอีกครั้ง แล้วดาบก็แบ่งตัวออกมาเป็นหลายเล่ม ผู้ฝึกหัดพยายามทำบ้าง โดยเอาเหรียญใส่มือเพื่อน แล้วลองทำท่ามือแบบเดียวกัน เมื่อเพื่อนเปิดมือออก ก็พบว่ามีเหรียญหลายเหรียญเพิ่มขึ้นมา จากนั้นพวกเขาก็เริ่มเล่นเกมเล็กๆ โดยเสกให้เหรียญเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เด็กชายยังคงร่ายท่ามืออย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งเหรียญล้นออกมาเต็มพื้นที่